ตอนนี้เฮาก็หอลงพยาบาลแล้วเนาะทุกคนกลับสบายดีเมืม่อทุกคนห่างอยู่ทูบเสนแนโอสุเบาลามัีโอสุกะพาทุกคนมาห้อนแควสาวนะฮะจำนวนหกเล่มด้วยกันเนาะอ,อันนี้ก็นั่งหาคิวนะฮะทุกคนค่อนข้างเงียบสงบนอนลงพัยาบาลในเมืองปักลาเองเนาะทุกคนโดยหลกักกาหมอคนเดิน ก่อนอื่นกกวัดวัดความดันเนาะทุกคนว่าเห่าเป็นยังบอ่อเพื่อนก็นซอบภาเพาว่าเห่าเคยเป็นโรคยังมาบ่อัโอุซกับว่าบอ่อนะฮะทุกคนโดยตอนนี้เหาก็ได้ใบคิวมาแล้วนะฮะทุกคนเพื<ม>อ่อนก็ให้เห่าไปห้องอืมไปห้องยังเฮือลืมสอห้าห้องกระโดนเติมนะฮะทุกคนก็จิตเจอ,อห้องหมดเต็มฮะตอนนี้ก็เจอแล้วเบอร์หกนั่นเองเขาแย่งไกลไปไล่เติมนะฮะ นี่ตอนนี้หากระหอนแล้วนะฮะทุกคนนี่หอดท้องคอนแคล้วเนานนี่กัดนังลอยเบิร์ดหนึ่งนะฮะทุกคนก็คลิปเหนียวโดกหาทุกคนมาค้อนแนะคล้วทุกคนตอนนี้หาก็ทําการขึ้นเตียงเลยนะฮะทุกคนฮันมอหญยงเคิรนบอกว่าให้ขึ้นเตียงนะครับสดก็เป็นครั้งแรกเนาะบราเคยมาจักเทือนนะฮะทุกคนกคน,นี่ เจ็บเี่วห้องซ่องเลยนะฮะทุกคนตอนนี้ก็น,นอนรอ,อสินอนรอแล้วเดี๋ยวด้วคนออนอนอรอปักบอดไดนะฮะทุกคนได้แต่หางเป็นการยานอือและแล้วนะฮะฮั่นหมอก,กับบอกว่าเห่าหอนบอดไดนะฮะทุกคนได้แต่ให้เห่าไปเอาอยามากินเนาะไปยืนเอาอยานะฮะทุกคนหมึ้นบอกว่าเจ้าอยัางเจ็บแข้วอยู่ ต้องให้มันดีพร้อมกันเมื่อก่อนจึงสาม,มารถทอนได้นะฮะทุกคนโอโซนก็นเลยโอเคนะฮะฮับยามากินนะฮะตอนนี้ก็กิน,กนยาเมื่อแล้วนะฮะทุกคนทําการจ่ายเงินนะฮะทุกคนจ่ายเงินค่าย,ยาสิบพันกรี๊ดเด้อทุกคนโดยโอเคเนาะโอโซนกับป้านจักรยานมอคคอนเดอทุกคนมาคู่เดียวนะทุกคนอืมนะฮนี่ใบสั่งยา กลับไปเกลี่ยยากันเลยนี่ซองฮับยาทุกคนเก็บเอาไว้นี่เสร็จแล้วจ้าโอ้สดอิญสาวเอ็ดปีตอนนี้ปีซ่องหันสาวเอ็ดแล้วก็สาวซ่องปีแล้วนะฮะทุกคนสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนโอสดการใส่ฮับปีด่างมาน้ำเนาะทุกคนนะใส่ฮับแมดปีด่างมานำเลยทุกคนฮักษะอนามัยตัวเองเลทุกคน ปลอดภัยไวรอนดีโคแกตติดโควิดมาละแยะเลยนะฮะทุกคนป้องกันด้วยตนเองนะ,ท,นนนะนทุกคนนี่ก็จะเป็นยาเลยทุกคนนี่เป็นยาอันเดียวก็จะมาหาักเสี่ยงใส่เติมต่างหากนะฮะตคลิปวิดีโอสุดการถ่ายไปต่างหากดีใจในทะี่ตรงต,น,ต,ตนเองการถ่ายวิดีโอไวนะเป็นชีวิตประจําวันนะฮะทุกคนโดยถ่ายคลิปวิดีโอทุกวันนะฮะทุกคนนี่เอาสกัดเตรียมกลับแล้วนะฮะทุกคน มาคนเดียวเนอะทุกคนทุกอย่างไปใส่มาใส่กั็มาคนไปคนเดียวเนาะขอโมกอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะขันมากกระยิมไลค์ใส่คอมเมนต์เป็นกำลังใจโอ้สดได้เด้อติดตามกดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์มาหนำว่าเป็นแนวใดกันที่ได้ประกาศใด็กก้าวโหดเข้าไปเนาะโดยตอนที่มาถ่ายวิดีโอกับกบริโภคในงานโรงพยาบาลเพิ่นนะฮะตอนนี้เรากำลังซีย่างกลับแล้วเด้อทุกคน,น,นคู่บ่าวรอนะฮะนะกระเทีนกระฮักไว้ยได้เดออ้อ ตอนนี้โซกัสิกลับแล้วนะข้อกลับบ้านขี่รถกลับเมืองวานนั้นก็วยจีกิมจีฮ่าโอ้สุดเบลลา,ลาการฮักแพงโบสถ์สู้ทุกคนนะขอบใจทุกคนที่เข้ามาอืมเจ็บไล่ทุกคนอืมตอนนี้เจ็บไล่นี่หอนรถแล้วเฮาสิกลับบ้านแล้วเด้อทุกคนบายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อเอาเสืองนองกันหน้าตรง,งนี้บายบายซิอูชมอลโลทุกคนทุกเมือง